สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็มาแนะนำวิธีทำผงข้าวนะคะ เพื่อเอามาพอกหน้าก็ได้ สครับหน้าได้นะคะ ทำความสะอาดบ้านซักผ้าได้ด้วย อันนี้ไม่ยากเลย แล้วแถมสามารถดับกลิ่นได้ดี ใช้ถูบ้าน ใช้ ใช้ซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แหม่มสั่งเครื่อง เอ่อ บด บดแบบละเอียดนะคะ เราสามารถปรับความละเอียดของเราได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวกรองมาให้ด้วย แล้วก็มีใบมีดมาให้สำรองหนึ่งชุดนะคะ มีในเครื่องแล้วหนึ่งชุดเนาะ ใบมีดสามชั้นนะคะ เพื่อการปรับละเอียด คราวนี้ข้าวที่เราใช้เนี่ยก็เป็นข้าวหอมมะลิหอมๆนะคะ เราก็บดได้เลย บดให้ละเอียดเท่าที่เราชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาร่อนตะแกรงอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้ผงข้าวที่ละเอียดมากเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำเป็นอาชีพสามารถทำได้เลยนะคะ อย่างตัวแหม่มเองแหม่มสามารถ เอ่อ ขายผงเฮนน่าย้อมผมนะคะ ขาย เอ่อ ผงบอระเพ็ดแบบเนี้ยแหม่มขายเป็นอาชีพอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำ แหม่มแนะนำว่า ให้สั่งตัวเล็กก่อนก็ได้ อันนี้ อันนี้ตัว ตัวนี้คือขนาด แปดร้อย กรัมนะคะ เกือบ เกือบหนึ่งกิโล มันก็จะมีตัวใหญ่ด้วยเนาะ สองกิโลครึ่ง แล้วก็จะมีตัวเล็กที่ประมาณ สองร้อย กรัม ถ้าเราอยากลองทำเราสั่งตัวเล็กก็ได้นะคะ จริงๆของแหม่มอะ แหม่มจะใช้ตัวใหญ่นะคะ อันเนี้ย แหม่มสั่งมาเพิ่ม คือเอาไว้ บดที่บ้านนะคะ ไว้บดละเอียดที่บ้านก็ แปดร้อย กรัม ก็ถือว่าพอดี แหม่มก็ใส่ข้าวลงไปครั้งนี้ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ ก็ เป็นที่พอใจเนาะ ถือว่าละเอียด ถ้า ถามว่าใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ได้ไหม ตอบก็ว่าได้นั่นแหละ แต่ว่า คือยังไงล่ะ คือความละเอียดเขาไม่ถึงนะคะ เขาจะเป็นเกรดเกรดเป็นเม็ดๆเนาะ ทำให้เวลาที่เราใช้งานน่ะ เอ่อ มันเหลือตะกอนเยอะมากนะคะ เหลือตะกอนเยอะเกินไป แต่แบบเนี้ย เราสามารถทำจนผงละเอียดเป็นผงแป้งผงนุ่มได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องร่อนเนาะ ถ้าสนใจก็ดูที่ตะกร้าสินค้าด้านล่างนะคะ หรือดูลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยเนาะ มีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นอาชีพ เราก็ควรจะมี ความสม่ำเสมอในการเริ่มต้นนะคะ โพสต์ไปครั้งแรกมันไม่ได้ขายหรอกนะคะ ครั้งแรกๆเลยเนี่ย ใช้ในครัวเรือน ลองใช้ที่บ้าน ลองใช้กับคนใกล้ตัวนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มขาย การที่จะเริ่มขายเราควรมีภาพมีวิดีโอได้อย่างต่อเนื่อง ขายใน YouTube โอ้ ขายในช่องทางโซเชียลต่างๆได้เลยนะคะ เราก็ทำคลิปเป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้เขา กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อเราได้แบบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้เราด้วยนะคะ ผงข้าวอ่ะเวลามาพอกหน้าน่าจะแบบ เงามากแล้วก็ฉ่ำมากเลยนะคะ อันนี้มันใส่กับโยเกิร์ตเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ